สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองห้าหกแปด ภาพรวมราคาทองในประเทศช่วงกลางวันยังคงปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจากวันก่อนหน้า ระหว่างวันมีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่นับตั้งแต่มีการประกาศราคาทองในประเทศที่บริเวณ หกหมื่นห้าพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบสองจุดสี่สองศูนย์ ถึง สามสิบสองจุดหกสามแปด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ภาพรวมทองคำสปอตช่วงกลางวันเคลื่อนไหวระหว่างวันมีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่อย่างต่อเนื่องโดยทองคำได้รับแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากความตึงเครียดที่เพิ่มมากขึ้นจากมาตรการภาษีรอบใหม่ของสหรัฐที่มีต่อจีนล่าสุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐประกาศว่าสหรัฐอยู่ในภาวะสงครามการค้ากับจีนเต็มรูปแบบหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายนะคะเริ่มเก็บค่าธรรมเนียมท่าเรือตอบโต้กันในสัปดาห์นี้สร้างความกังวลต่อเศรษฐกิจโลกด้านนายสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐเสนอให้ชะลอการขึ้นภาษีเพื่อลดแรงกดดันทางเศรษฐกิจขณะที่การประชุมรัฐมนตรีคลังกลุ่ม จี เจ็ด ได้หารือแนวทางการควบคุมการส่งออกแร่หายากของจีนและการจำกัดรายได้จากการส่งออกน้ำมันของรัสเซียเพื่อเพิ่มแรงกดดันให้ยุติสงครามยูเครนโดยนายสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐได้เสนอแนวคิดการจัดเก็บภาษีนำเข้าน้ำมันรัสเซียต่อสินค้านำเข้าจากจีนพร้อมเปิดเผยหลักฐานว่าชิ้นส่วนจากจีนถูกใช้ในโดรนของรัสเซียปัจจัยที่กล่าวเพิ่มความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ท่ามกลางการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงต่อเนื่องในช่วงที่เหลือของปีนี้สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองห้าหกแปด อ้างอิงราคาของวันที่ สิบหก นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองห้าหกแปด ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ หกหมื่นห้าพันสองร้อย บาทขาย หกหมื่นห้าพันสามร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ หกหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท สี่สิบ สตางค์ขาย หกหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ สิบหก ราคาเป็นบวกไปที่ ห้าร้อย บาทแม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ